โยสวัสดีครับทีมดอนฮวนนะครับวันนี้ Donjuanreturn พอดแคสต์มาถึง อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ
ครับผม
ห้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
ห้าเอ็ดแล้ว
นะฮะวันนี้ topic เราน่าสนใจมาก
อ่า
topic ของเราก็คือ
คือ
จิตวิทยาการจีบผู้หญิงสวย นะครับว่าผู้หญิงสวยๆเนี่ย
ว้าว
มันจะต้องใช้วิธียังไงมันจะต้องมี mindset ยังไง
อืม
ต้องมีเทคนิคยังไงนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ topic นะครับ ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ลงใน Open Chat หรือว่า Subscribe นะครับ ลงใน Open Chat ก็ Subscribe เลยนะครับ Open Chat เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้ครับขึ้นตรงนี้นะครับลงใน
ครับ
Open Chat กันนะครับเพราะว่า เรานะครับจะพูดของเรื่องศาสตร์ attraction นะครับโดยไม่มีการบิดเบือนใดๆทั้งสิ้นนะครับมันจะไม่เหมือนสิ่งที่สังคมสอนคุณมา
อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับที่บอกว่าให้ไปไล่ตามผู้หญิง take care เอาใจ
ใช่
ซึ่งถ้าคุณฉุกคิดได้ว่าวิธีอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้ผลพี่ก็จะบอกได้เลยครับใช่ครับมันไม่ได้ผลครับ
อืมจริง
เพราะว่าสังคมมีนัยยะบางอย่างที่พยายามจะสอนให้ผู้ชายเป็น nice guy กันให้หมดนะครับแต่ว่าเราจะสอนให้ผู้ชายดึงดูดผู้หญิงนะครับไม่ใช่ไล่ตามผู้หญิงเพราะฉะนั้นคุณจะสามารถดึงดูดและ
ครับผม
attract ผู้หญิงมาได้จนคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะคบกับใคร ครับ
อืม
ก็ลงใน Open Chat ไว้เลยนะครับเพราะว่าเราจัดเต็มจัดหนักมากๆนะฮะใน Open Chat นะครับพี่กับแอดภูก็จะไปเข้าไปตอบด้วย
ใช่ ครับ
นะครับ โอเค ก็ ทำไมวันนี้ก็ถึงใส่ชุด สีดำเหมือนกันครับ
ไว้ทุกข์
ครับแล้วนี่อะไรครับเนี่ย
ฮะอ๋อสติกเกอร์
นี่ไงฮะสติ๊กเกอร์
<chuckles> เวลาเข้าห้างเข้าอะไรอย่างเงี้ยใช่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 ครับ
โควิดโควิด อืม
ปลอดครับปลอดปลอดโควิด
อ่าปลอดโควิดนะฮะ
<chuckles>
วันนี้ก็ทำไมเราใส่สีดำกันฮะ
ก็เราไว้ทุกข์อะครับไว้ให้ให้กับการเป็น
ครับ
nice guy ครับ
อ๋อคือ Nice Guy ได้จากเราไปแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับ ในกายในร่างเราในจิตวิญญาณเรามันได้ตายไปเรียบร้อยแล้ว
ความ ความเป็น Nice Guy ได้จากเราไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอยู่ในระดับเลเวลระดับห้าไปแล้ว
ครับ
ซึ่งไม่ว่าสังคมจะมาพูดบิดเบือนยังไงเราก็จะไม่กลับไปเป็น Nice Guy อีกแล้ว
ครับ
นะฮะคือตอนแรกพี่นึกว่า ไว้ทุกข์ให้กับโลกใบเก่า
อ๋อ
นะฮะ
โลกใบเก่า
คือคือเรากำลังจะเข้าสู่โลกใบใหม่ใช่ไหมที่
อ่า
ที่พี่มาร์คเขาออกมาพูดวันก่อน
อืมอืมอืม
ออกมา เอามาบอกว่าจะมีเมตาเวิร์สเกิดขึ้น
เมตาเวิร์ส
เออเมตาเวิร์สอะที่มันเป็นโลกเสมือนจริงอะ
อือหือ
ที่เขาจะสร้างขึ้นมา
จะสร้างมาเลยเหรอ
เออจะสร้างโลกใหม่ขึ้นมาก็คืออินเทอร์เน็ตที่เราอยู่เนี่ยมันจะเป็นสองมิติถูกไหม
อืม
จะเป็นสองมิติแต่ว่าอินเทอร์เน็ตรุ่นใหม่ไอ้เมตาเวิร์สเนี่ยมันจะเป็นสามมิติไง
สามมิติ
เราก็ใส่แว่นใน วี อาร์ แล้วก็เข้าไปแบบเล่นในอินเทอร์เน็ตได้ไปเจอคนนู้นคนนี้ไปดูคอนเสิร์ตไปดูอะไรเป็นสามมิติหมด
อืม ว้าว
สัมผัสประสบการณ์แบบใหม่
ว้าว
เมตาเวิร์สนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็เจอกันในเมตาเวิร์สนะฮะอีกห้าปี <laughs> เราเข้าไปพอดแคสต์กันในเมตาเวิร์ส
หวัดดี
จะ
แอดตุลแอดภ
จะเห็นกันสามร้อยหกสิบองศามีเสียง
ู
surround
ใช่ เขามานั่งเนี่ยฟังกันอย่างเงี้ยเหมือนกับจับเข่าคุยกันเลยอ่ะ
เออ เออ
<chuckles> ก็ดีนะ <chuckles>
ใช่ แล้วเขาบอกว่าต่อไปอ่ะมันจะมีแบบว่าการซื้อขายของใน Metaverse ใช่ไหมซื้อขายเหมือนเป็นแบบว่า
อืม
สมมุติว่าเราอยากจะได้รถ Ferrari ใช่ไหม
เฟอร์รี่
เออเราก็ไปไปเข้าใน Metaverse ไปเข้า dealer shop ของ Ferrari ก็ไปซื้อ Ferrari มาขับใน Metaverse
โอ้
เหมือนเป็น item ในเกมไหมมันเป็นอย่างนั้นไหม
อืม อาจจะต้องซื้อผ่าน coin อะไรกันเลยอย่างงี้ไหม <chuckles>
เออ ซื้อผ่านบิตคอยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ก็ไม่รู้นะฮะอนาคตจะเป็นยังไงฮะก็ขึ้นอยู่กับพวกเขา ขึ้นอยู่กับพวกที่เขาสร้างขึ้นมานะฮะ
อืม ใช่
โอเคแต่เราก็เตรียมตังค์กันไว้นะฮะเพราะว่า
เราทำได้แค่พยายามเข้าใจกฎและเล่นไปตาม
เออ
ตามกฎของมัน
ใช่ใช่นะฮะก็มันก็คงมีทั้งข้อดีข้อเสียนะก็คอยดูกันต่อต่อไปนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
อืม
Metaverse มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
คราวนี้เรามาพูดถึงจิตวิทยาการจีบผู้หญิงสวยกันดีกว่า
อ่า
นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าจีบสาวสมัยเนี้ยยิ่งผู้หญิงสวยๆนะพูดถึงผู้หญิงที่สวยโคตรๆนะก็จะต้องมีสองอย่างผู้
อืม สองอย่าง
ใช่สองอย่างก็คือหนึ่ง เอส เอ็ม วี
เอส เอ็ม วีอ่า
เอส เอ็มวี ในการที่เราเพิ่ม เอส เอ็ม วี พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
อืม
สองคือเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเกม
เกม
อ่า
อ่า เกม
ไม่ใช่ PlayStation
อ๋อ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่เนาะอ๋อเราก็นึกถึง
ไม่ใช่ PlayStation
โอ้ อาร์ โอ วีอะไรพวกเนี้ย
ไม่ใช่ว่าเราเอาเกมไปเล่นกับผู้หญิงไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เอ้ยเอส เอ็ม วี สูงเลย ไปเล่น อาร์ โอ วี เธอ
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเกมนี่หมายถึงเทคนิคและการการเข้าใจธรรมชาติผู้หญิง
<chuckles> อืม
เราใช้เทคนิคที่เราจะพูดหรือว่าปฏิบัติกับผู้หญิงเนี่ยทำให้ผู้หญิงรู้สึกผูกพันกับเรารู้สึกดึงดูดกับเราไม่เบื่อเราเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือผู้หญิงสามารถเข้าถึงผู้ชาย
อืมอืมๆ
เอส เอ็ม วี สูงได้เยอะแยะถูกไหมเพราะนั้น
อา ๆมีทางเลือกเยอะ
อ่าเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจได้เร็วสมัยนี้คบเร็วเลิกเร็วอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเรามีคำว่าเกมเนี่ยแล้วเราเข้าใจธรรมชาติผู้หญิงเนี่ยเราก็จะสามารถดึงดูดเขาได้ความสัมพันธ์ที่ยาวนาน
อืม อืม อื
นะครับคือสมัยก่อนอ่ะสมัยก่อนมันอาจจะมี
ม
เอส เอ็ม วี อย่างเดียวได้ถูกไหม
อา ๆ
เพราะว่ามันยังไม่เป็น super hypergamy ไง
อา ถูก ๆ
อ่ะใช่ไหมแต่สมัยนี้มันเป็น super hypergamy แล้วถ้าเราไม่ดึงดูดผู้หญิงอยู่ตลอดเขาก็มีสิทธิ์ไปได้ง่าย
อืม ก็จริง
เพราะฉะนั้นจิตวิทยาการจีบผู้หญิงสวยที่พี่จะบอกวันนี้ก็คือเกมนั่นเองนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เรียกว่าเกมในการจีบผู้หญิงเนี่ยในการดึงดูดดีกว่าเรียกเรียกว่าจีบผู้หญิงมันไม่ตรงคือพี่พี่ไม่ค่อยอยากใช้คำว่าจีบผู้หญิงนะ
อืม อา ใช่ จีบมันดูเหมือนเราไล่ตาม
อ่าจีบมันคือได้ไล่ตามแต่ไอเกมที่พี่จะบอกเนี่ยมันคือการที่เราดึงดูดผู้หญิง
โดยธรรมชาติของเรา
นะครับ ใช่
อา
ใช่ ที่พี่จะบอกอย่างหนึ่งนะอ่าผู้หญิงอ่ะไม่มีเกม
ไม่มีเกม
ผู้หญิงผู้หญิงไม่รู้จักเกมด้วยซ้ำคือพูดง่ายๆว่าเขาไม่เข้าใจธรรมชาติผู้ชายเขาไม่เข้าใจการปฏิบัติตัวต่อผู้ชายผู้หญิงส่วนใหญ่นะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผู้หญิงเขาไม่จำเป็นต้องมาเข้าใจเรื่องธรรมชาติผู้ชาย เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายที่ถูกไล่ตามโดยทั่วไป
อ่าคือเขาโดนจีบโดยทั่วไปอยู่แล้ว
อืมเขาอยู่เฉยๆเขาไม่จำเป็นต้องมาเข้าใจเรา สมมติว่าพี่เป็นผู้หญิงสวยๆภูเข้ามาจีบพี่พี่ไม่จำเป็นต้องแบบไปหาวิธีแบบโอ้ทำยังไงถึงจะต้องดึงดูดภูวะไม่จำเป็นเพราะพี่เป็นผู้หญิง
อ่ะ อ่า เก็ต
พี่เป็นรางวัลที่ที่ผู้ชายคนส่วนใหญ่ต้องการพี่ไม่จำเป็นต้องเข้าใจผู้หญิงครับ
ส่วนใหญ่ อืม
เพราะนั้นเวลาที่คุณเป็นผู้ชาย เอส เอ็ม วี สูงนะมันจะเกิดเรื่องตลกขึ้นอย่างหนึ่ง
อ่ะตลกยังไงอะพี่
<laughs> รู้ไหมมันเกิดเรื่องตลกอย่างนี้นะครับคือเวลาเราเรา เอส เอ็ม วี สูงแล้วผู้หญิงมาไล่ตามเราเนี่ยนะ
<laughs> อืม
มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าผู้หญิงอ่ะเป็น nice guy กับเรา
กลับกันอีก
กับกัน
โอ้โห
เช่นผู้หญิงก็จะทักมาหาเราแบบสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะซึ่งไอสิ่งพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงบอกว่าผู้ชายแม่งน่าเบื่อว่ะผู้ชายแม่งทักมาทำอะไรครับ
เออ
กินอะไรยัง
เออจริง
แต่ผู้หญิงอ่ะก็ทำแบบเดียวกันเวลาที่เขาไล่ตามผู้ชาย <laughs> เข้าใจป่ะ
ก็ทำเหมือนกัน
ก็ทำแบบนั้น
แต่อาจจะไม่ได้ทำกับผู้ชายทุกคน
<laughs>
อ่าอ่าเก็ต
ผู้หญิง
<laughs> ทำด้านนี้ด้วย
พี่ถึงบอก
ทำด้านนี้ด้วย
นะพี่ถึงบอกว่าผู้หญิงนะไม่มีเกมครับ
เออ
อืมผู้หญิงไม่มีเกมเพราะว่าผู้หญิงไม่รู้จักธรรมชาติผู้ชายไม่ไม่รู้จักคือพูดง่ายว่าจีบผู้ชายไม่เป็นอ่ะ
อืม
ผู้หญิงอ่ะจีบผู้ชายไม่เป็นดึงดูดผู้ชายไม่เป็นถ้าไม่นับความสวยนะ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเขาไม่มีความสวยอ่ะเขาทำอะไรไม่ถูกครับ <laughs> เวลาเขาชอบผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องตลกนะฮะที่พี่เล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับคือผู้ชายส่วนใหญ่จะโดนจะโดนผู้หญิงแบบตำหนิมาเนี่ยหลายคนโดนตำหนิทักมาไงน่าเบื่อทักมาน่าเบื่อกินข้าวยังครับทำอะไรอยู่ครับ
อืม
แต่สิ่งนั้นนะก็เป็นสิ่งเดียวกันกับที่ผู้หญิงทำกับผู้ชาย เอส เอ็มวีสูง
เอส เอ็ม วีสูงอ่าเข้าใจก็ nice nice girl อีก
Night girl
<laughs>
Night girl คือมึงก็น่าเบื่อพอกันนะ
แล้วผู้ชายระดับสูงก็ว่าโอ้น่าเบื่อจังเลย
เออผู้ชายระดับสูงก็ส่ายหน้าผู้หญิงแม่งน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ้าวเป็นงั้นไป
อ่ะ แล้วมาเข้าประเด็นกันจริงๆกันนะ
อ่า
อย่างแรกเลยนะที่สิ่งที่ผู้ชาย เอส เอ็ม วี สูงทำแล้วมันมันได้ผลกับผู้หญิงก็คือมันจะมีอยู่สาม สามลักษณะก็คือหนึ่งไม่ถูกผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมภายนอกง่าย
อืม
สองไม่กังวลกับผลลัพธ์และสามไม่กังวลกับความคิดเห็นคนอื่นมากนัก
อืม
สิ่งพวกนี้มันคือเฟรมแข็งแรงผู้ชายที่ เอส เอ็ม วี สูงจะมีสิ่งพวกนี้ก็คือไม่เฟลกับผลลัพธ์
อืม
ไม่ถูกผลกระทบจากความคิดเห็นคนอื่นมากนัก
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
ผู้ชาย เอส เอ็ม วี ต่ำอ่ะโดนผลกระทบพวกนี้อยู่ตลอดเวลาเช่นถ้าสมมติพี่มีความเชื่ออะไรแล้วพี่ไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงเขาพูดอะไรมาซึ่งไม่ตรงกับความเชื่อพี่
อืม
พี่ก็จะถูกผลกระทบครับเอ้ยสิ่งที่กูคิดมันผิดเหรอวะสิ่งที่เออสงสัยคิดผิดแน่อะไรอย่างเงี้ย
คือไม่มีจุดยืน
ไม่มีจุดยืน
อืมอืม
ไม่ยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง
ไม่ยืนหยัด
ผู้ชายเอสเอ็ม วี ต่ำจะเป็นและผู้หญิงจะรู้สึกได้จากการที่คุยกัน
อืม
แต่ผู้ชาย เอส เอ็ม วี สูงไม่เป็น เขาจะไม่ถูกผลกระทบจากสิ่ง สิ่งภายนอกความคิดเห็นของคนอื่นมากนัก นี่คือสิ่งที่ทำให้เขามีเสน่ห์นะข้อหนึ่งเลยนะ
อืม
ข้อหนึ่งที่ทำให้เขาเฟรมแข็งแรงกันนะ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรไหม คือเขาไม่เฟลกับผลลัพธ์
ไม่ fail กับผลลัพธ์ด้วย
ถ้าสมมุติเขามีตั้งเป้าหมายไว้ใช่ไหม
อืม
แล้วเขาพยายามไปถึงเป้าหมายผู้ชาย เอส เอ็ม วี สูงเนี่ยถ้าทำได้ไม่ถึงเป้าหมายเนี่ยเขาจะไม่เฟล เขาจะพยายามใหม่เขาจะกลับมาทบทวน กลับมาทบทวนว่าเอ้ยสิ่งที่มันผิดพลาดเนี่ย
อืม
มันมันมีเกิดอะไรขึ้นวะมันผิดพลาดตรงไหนวะแล้วเราจะปรับปรุงได้ยังไง
อืม
ถูกไหม
เจ๋ง
นั่นคือผู้ชาย เอส เอ็ม วี สูงแต่ผู้ชาย
อืม
เอส เอ็ม วี ต่ำสิ่งที่จะทำก็คือโอ้
เย้ คือแมวกู
ล้มเหลว
<laughs>
จีบสาวไม่ติดล้มเหลว
อื
เรียน
ม
สอบไม่ผ่านล้มเหลว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผู้ชาย เอส เอ็ม วี ต่ำจะเป็นอย่างนั้น
เข้าใจ
นะนี่คือความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ
เหมือนแชมเปี้ยน
อ่ะแชมเปี้ยน
เมสซี่ อ่ะเต็มที่เซ็งวันเดียว
อืม
และอีกวันหนึ่งมาโคตรเก่งเลย
อืม
โรนัลโด พอมาอีกแมตช์หนึ่งก็โคตรเก่งได้
อืม
คือ
อืม
พอล้มแล้วหรือว่าอาลีชองเวยนักแบดที่น้องเคยเห็นอ่ะ เขาผิดหวังในนัดนั้น เขากลับมาเขาก็ยังมาเก่งได้
เออ
แต่บางคนพอแพ้นัดหนึ่ง โอ้ฉันคงทำแย่ไปตลอดชีวิตไม่กลับมาพัฒนาต่อ
พูด หรือถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆคือ เอส เอ็ม วี ต่ำเนี่ยจะท้อง่าย
อืม
เอสเอ็ม วี ถูกเนี่ยไม่ค่อยท้อ
ใช่ จะกลับมาได้จะแบบอุ๊ย
เป็นแบบนั้น
ฮิวขึ้นมาได้เร็วอันเนี้ยแตกต่างมาก
ใช่ นะฮะนั่นคือสองลักษณะที่มันไม่เหมือนกันแล้วก็ถ้าเราคุยกับผู้หญิงแล้วเราสื่อได้ว่าเราเป็นผู้ชายที่ ไม่ไม่โดนผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมเยอะแล้วก็ไม่ท้อง่ายนะ ผู้หญิงจะค่อนข้าง respect เรา
ว้าว
และเคารพในตัวเรา
มันเข้มแข็ง
และนั่น และนั่นมันจะนำไปสู่ attraction นะครับ
อืม
ผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ผู้หญิงรักก่อนเว้ย ต้องทำให้ผู้หญิงรักเราเว้ยด้วยการพูดอะไรให้ให้ผู้หญิงชอบพูดอะไรให้ผู้หญิงขำ
อืม
ไม่จริงครับการทำให้ผู้หญิงรักคือการที่ทำให้เขาเคารพเราก่อนให้เขา respect ในความเป็นตัวเราก่อนแล้วนั่นความรักมันจะตามมา
อืม
อัตโนมัติ มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่า อย่าพยายามทำให้ผู้หญิงรักพยายามทำให้ผู้หญิงเคารพ โอเคไหม
อืม ถ้าอย่าพยายามทำให้ผู้หญิงรัก แต่พยายามทำให้ผู้หญิงเคารพก่อน
อืม อืม แล้วการที่เคารพเนี่ยจะมีบางคนตีความหมายผิดพี่รู้เลย
อ่า
กำลังจะพิมพ์อยู่ใช่ไหมกำลังจะพิมพ์คอมเมนต์ใช่ไหม ว่าเขาเฮ้ยผู้ชายผู้ชายเราจะไปเคารพผู้ชายพี่ตุลบอกว่าต้องทำให้ผู้หญิงเคารพเว้ยเพราะนั้นเราจะต้องกดขี่ผู้หญิงจะต้องแบบว่าบังคับผู้หญิงอย่างง้นอย่างนี้
<chuckles> โอ้ย
ฮะกำลังจะพิมพ์ใช่ไหม
<chuckles>
ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะการทำให้ผู้หญิงเคารพหมายความว่าเรามีจุดมุ่งหมายเป้าหมายชีวิตของตัวเองมีจุดยืนของตัวเองความ ความมีเฟรมที่เข้มแข็งนั่นคือสิ่งที่จะทำให้ผู้หญิงเคารพในตัวเราไม่ใช่เป็นการเป็นกดขี่เขา
อืม
นะเพราะผู้ชายบางคนจะคิดสุดโต่งไปอีกนะ
อืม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 
เวลาพี่พูดอะไรประมาณเลเวลห้ามันจะดันไปเลเวลสิบทันที
อ่าเข้าใจ
<laughs> พูดอะไรอยู่ตรงกลางมันจะดันไปขวาสุดทันที
<chuckles> อืมเข้าใจ
ฮะเพราะฉะนั้น ประมาณนี้นะโอเคเคลียร์นะ
<laughs>
อย่างต่อมานะครับคืออะไรไหมข้อสอง ก็คือการที่เขาชิลครับ
อืม
เขาไม่เร่งรีบที่จะให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นผู้
อืม ๆ ๆ
ถ้าผู้ชาย เอส เอ็ม วี ต่ำจีบผู้หญิงคนหนึ่งจะรู้สึกว่าไงเฮ้ยกูต้องรีบจีบให้ติดให้ได้เว้ยเดี๋ยวแม่งจะมีคนอื่นเอาไปกิน
อ๋อ
ถูกป่ะ
อา ๆ ๆเข้าใจ
ตอนนี้เรา เอส เอ็ม วี ต่ำเราจะรู้สึกแบบนั้นถูกไหม
เคยเคย
เราจะต้องเจอผู้หญิงทุกวันเราจะต้องโทรเช็คผู้หญิงอยู่ทุกๆชั่วโมง
อืม
เฮ้ยไปคุยกับใครป่ะวะทำไมทำไมหายไปสองชั่วโมงแล้ววะ
ใช่
ไปคุยกับผู้ชายคนอื่นป่ะวะ needy ไง
อืม
เข้าใจป่ะ นี่คือความ needy แต่ผู้ชาย เอส เอ็ม วี สูงอ่ะชิล
ชิล
ไม่รีบให้ความสัมพันธ์เกิดขึ้น
อืม
ชิลชิล เพราะเขารู้ว่าในที่สุดแล้วอ่ะผู้หญิงก็จะกลับมาเลือกเขาอยู่ดีเพราะเขา เอส เอ็ม วี สูง
คือเหมือนแบบ <tsk> อะ กูเจ๋งอะ ร้านกูอร่อยอะ
เออ
มึงไม่ทานใช่ไหม เดี๋ยวมีคนอื่นมาทาน
เออ
กูเด็ด <laughs>
เออ อร่อยอร่อยร้านนี้อร่อยถ้า คือพูดง่ายๆว่าในขณะที่ ผู้ชาย เอส เอ็ม วี ต่ำคิดว่าผู้หญิงคือรางวัลของเขา
อา ๆ ๆ
แต่ผู้ชาย เอส เอ็ม วี สูงคิดว่าตัวเขานั่นแหละเป็นรางวัลให้ผู้หญิง
โอ้ คลาสสิก คำนี้คลาสสิก
คลาสสิกไหม
จากในหนังสือ
จากในหนังสือจีบจุดๆๆสาว
<chuckles> เอ๊ะ จุดยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ซึ่งไม่มีขายกันนะฮะ
ใช่
สองหมื่นเล่มนะฮะหมดไปแล้วนะฮะขายดีมากนะฮะเมื่อ
ใช่
แต่ก่อนนะฮะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมขายดีขนาดนั้น
ล่าสุดก็มีคนมา พยายามจะมาตามหาซื้อ
จะซื้อนะฮะจะซื้อขายไม่ได้แล้วว่ามันเหลือแค่สองสามเล่มเองพี่ต้องเก็บเอาไว้เอง
เออ อืม เข้าใจ ต่อไปเลี่ยมทองเป็นประวัติ
เออ
เขาเรียกอะไร เป็นตำนาน <chuckles> ของ
ใช่
เป็นแบบพิพิธภัณฑ์
ใช่
<chuckles> ดอนฮวน <chuckles> แห่งชาติ <chuckles>
ใช่ ใช่ นั่นแหละครับก็คือการที่เราชิลไม่รีบ
ชิลอา
ถ้าเราถ้าเราไปทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเรารีบจะเป็นแฟนเขารีบจะให้ความสัมพันธ์มันเกิดขึ้นนะเขารู้ได้ทันทีว่าเรา เอส เอ็ม วี ต่ำและผู้หญิงที่สวยโคตรๆนะมักจะไม่ชอบผู้ชายแบบนี้มักจะนะ
อืม มักจะ
มักจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มักจะ <laughs> เดี๋ยวมีคนคิดสุดโต่งอีก
<laughs> นี่ดักไว้ทุกตอนทุกอันเลยนะเนี่ย
ดัก กูดักไว้กูใส่ตาข่ายดักไว้หมด
<chuckles> <chuckles> อย่าไปทางนี้นะ อะไรเงี้ย <chuckles>
<laughs> เดินไปทางนี้เท่านั้นนะ
อาใช่ ๆ ไปทางนี้ตีนะ
อ่ะ
อะไรเงี้ย <laughs> อาจารย์ อาจารย์
โอเค นั่นคือข้อสองนะครับ
<chuckles> ครับ
ส่วนข้อสามก็คือ ทำเหมือนว่าผู้หญิงสวยๆคนเนี้ย
อืม
ที่เรากำลังจะจีบหรือดึงดูดเนี่ยเป็นคนธรรมดาไม่มองผู้หญิงเป็นนางฟ้า
อ๋อ
คือถ้าเธอสวยเต็มสิบอะทำเหมือนว่าเธอสวยแค่ห้า ทำเหมือนว่าเธอผู้หญิงเป็นผู้หญิงทั่วไป
อืม ๆ
เราคุยยังไงกับผู้หญิงทั่วไปเราก็คุยกับผู้หญิงสวยแบบนั้น
อืม เหมือนเพื่อน
ไม่ใช่เหมือนเพื่อนด้วยนะ
อืม
คือ สมมุติว่า ผู้หญิงไม่สวย อ่ะพี่ไม่ได้ว่าผู้หญิงไม่สวยนะแต่ถ้าผู้หญิงไม่สวยมาคุยกับเราเราจะรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้เขาประทับใจ
อา ไม่ต้องพยายามทำให้แบบประทับใจ
เพราะ เราไม่ได้ต้องการอะไรจากเขา
เก็ต
ถูกป่ะแต่ถ้าผู้ชายส่วนใหญ่เวลาคุยกับผู้หญิงสวยรู้สึกว่าตัวเองจะต้อง
ๆอืม
ทำให้ผู้หญิงประทับใจ
อือ ๆๆ
ผู้หญิงก่อนถึงผู้หญิงจะชอบและไอการที่ทำให้ผู้หญิงประทับใจเนี่ยคือการที่จะทำให้ผู้หญิงไม่ประทับใจ
อืม
<laughs> งงไหม
มันดูพยายามไป ผู้หญิงจะรู้สึกอึดอัดได้
งงว่ะ
get get get
เออ ใช่
อืม
ในการที่เราทำเฉยๆหรือว่าคุยกับผู้หญิงเป็นปกติเนี่ย เหมือนกับผู้หญิงแม่ง ธรรมดาความสวยของเขาเป็นเรื่องธรรมดาเขาจะรู้สึกว่าเอ้ย ถ้าผู้ชายคนนี้คุยกับฉันที่ฉันสวยมากๆเนี่ย แล้วเขาไม่ตื่นเต้นเขารู้สึกธรรมดาเขาเขาเหมือนไม่ได้หวังอะไรจากฉันแสดงว่าเขาต้องมีผู้หญิงคนอื่นๆที่สวยพอๆกับฉันมาชอบเขาแน่เลยเพราะเขาชินกับการอยู่กับผู้หญิงสวย
อื ม ถูก
มันเป็นอย่างนี้ครับจิตวิทยามันเป็นอย่างนี้
เออ ดู professional กว่ากันเยอะเลยเนาะ
นะฮะ
<chuckles>
เพื่อนพี่ตอนที่พี่เคยเล่าใน อี พี ก่อน <laughs> จำได้ไหมที่มันอยู่กับผู้หญิงสวยแล้วมันทำตัวไม่ถูกโลกอ่ะ
<chuckles> อื
จำเรื่องจำเรื่องโลกได้ไหมที่ปัดแก้วน้ำทิ้งอ่ะ
อ ๆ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 
<laughs> อยู่กับผู้หญิงสวยแล้วทำตัวไม่ถูกโอ้มือไปโดนแก้วน้ำหกหมดเลย
เละ
เละ
<chuckles>
นั่นอ่ะคือคนที่ไม่ชินกับการอยู่กับผู้หญิงสวยๆถ้าคุณชินกับการอยู่อยู่กับผู้หญิงสวยคุณจะมองว่าก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เราไม่ต้องเทิดทูนอะไรขนาดนั้น
อืม
เราพูดกับเขาด้วยความธรรมดา พี่ก็จะพูดกับเขาเหมือนที่พี่พูดกับภู ภูก็จะพูดกับผู้หญิงคนนั้นเหมือนที่ภูพูดกับพี่
อืม แต่ถ้าคิดว่าเขาเป็นเหมือนเพื่อน อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหม?
เอ่ออันนั้น มัน บอกได้ยาก
อืม ๆ
คือจะทำเหมือนเพื่อนก็ได้จะทำจะ disqualify sex เหมือนกับว่าเอ้ยเราเป็นเพื่อนกันเถอะอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ อา ๆ ๆ เก็ต
แต่ถ้าคนที่ทำทำทำไม่ถูกต้องอ่ะพี่ก็ยังไม่แนะนำไงพี่แนะนำให้มองเป็นคนธรรมดาก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งมองเป็นเพื่อน
อาๆ อืม
แต่แต่สำหรับเราสองคนน่ะอ่าพี่สามารถที่จะบอกให้ผู้หญิงแบบเอ้ยเราเป็นเพื่อนกันเถอะอย่างเงี้ยพี่บอกได้แล้วเพราะว่าใจพี่ไม่ได้อยากต้องการอะไรจากเขาแล้วพี่พี่อยากเป็นแค่เพื่อนจริงๆอ่ะ
อือ ๆ ๆ ได้แล้ว ใช่ๆ คือ เฟรม เราแข็งแรงแล้ว เราเหมือนกับว่า
อืม
มัน มันได้แล้วอะ
อืม พี่ก็อยากเป็นแค่เพื่อนจริงนะฮะ
อือ ๆ ๆ
แล้วก็มันก็จะมีอย่างนี้อีกว่าเอ่อ เหนือเหนือจากการปฏิบัติกับผู้หญิงเป็นคนธรรมดาเหนือเหนือกว่านั้นหนึ่ง
อืม
step คืออะไรไหม
อืม คือ
ในการดึงดูดผู้หญิงสวย คือการทำให้ผู้หญิงสวยรู้สึกว่าเธอเป็นขยะ <laughs> What the fuck
ตื่นเลยกู ฮะ
<laughs> เข้าใจปะ
เป็นขยะ
พี่พูดอย่างนี้มัน fuck up ถูกไหมเฮ้ยเดี๋ยวแม่งด่ามาเดี๋ยวแม่งเฮ้ยพี่ตุลสอนให้ปฏิบัติกับผู้หญิงเหมือนขยะทำให้ผู้หญิงไร้ค่าเออดราม่าแน่
อ่ะแล้วมันยังไง
อย่างเงี้ยพี่อธิบายอย่างงี้ คืออย่างที่พี่เล่าตอนก่อนที่มันจะมี dark triad trait
อ่าอ่าอ่า
ไอคนที่มันมีคุณสมบัติความชั่วอยู่สามประการเนี่ย
มันยัดสามประการ
ที่มันที่เขามีรายงานออกมาว่าไอคุณสมบัติความชั่วสามประการเนี้ย มันสามารถดึงดูดผู้หญิงได้ดี
อื
เออซึ่งมันมันค่อนข้าง
ม
fuck up มันกี่นาทีแล้วมันเนี่ยสิบเก้าโอเคเดี๋ยวกูรีบหน่อยแล้วกัน
อืมอืม <laughs>
ไอ้คุณสมบัติความชั่วสามประการจำได้ไหมคือ narcissist
Narcissist อ่า
Machiavellian
อ่า
Psychopath narcissist มองตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเห็นแก่ตัว
อืม
Machiavellian ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อำนาจมาโดยไม่สนศีลธรรมไม่สนความดีความชั่ว
อืม
Psychopath คือมีความเห็นอกเห็นใจผู้หญิงต่ำและเมื่อคุณมีความชั่วสามประการนี้นะครับคุณจะดึงดูดผู้หญิงสวยได้โคตรเยอะเลย
อืม เดี๋ยวคนชั่วก็เต็มโลกเหรอพี่
ไม่ พี่ก็จะบอกว่าไอ้คุณสมบัติสามประการเนี่ยมันแสดงออกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะ อ่า อยู่รอดในชีวิตอันโหดร้ายได้
อืม
คือมันไอ้คุณสมบัติสามประการเนี่ยมันไม่ยอมให้คนอื่นเอาเปรียบ
อ่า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 เก็ต
มันมันไม่ยอมเสียเปรียบใคร แล้วมันต้องได้เปรียบคนอื่นด้วยแม้ว่ามันจะโกงหรือว่ามันจะทำอะไรที่ผิดศีลธรรม
โอ้
เพราะนั้นมันจะมันเอาจะเอาตัวรอดได้ในโลกที่มัน fuck up ได้
มันเลยกลายเหมือนเซลล์ที่มันแบบกูเอาตัวรอดได้
อ่าใช่แต่ถ้าคุณเป็นคนดี ถ้าคุณเป็นคนดีเวลาคุณปฏิอ่าปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม
อืม
คุณจะยอมให้เขาเอาเปรียบถูกไหมเพราะคุณเป็นคนดีคุณก็แบบเออหยวนหยวนอะ เอาเปรียบกูได้ได้ไม่เป็นไร
แบบดีสุดโต่งนะอันนี้พูดถึงดีสุดโต่งนะ
ดีอ่าดีสุดโต่ง อ่า
มันจะมีดีกลางๆที่ฉลาดด้วยอ่า
ใช่ และถ้าคุณเป็นคนที่ดีที่ยอมให้คนอื่นเอาเปรียบนะผู้หญิงจะมองว่าไม่ควรจับคู่กับคุณเพราะถ้าจับคู่กับคุณอ่ะโอกาสไม่รอดสูง
อ่าใช่
เพราะคุณยอมให้คนอื่นเอาเปรียบตลอด
เออ
ถ้าคุณเป็นคนดีมันจะมันจะแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้
อ
เป็นคนืดีที่อ่อนแอเป็น
ม นี่คือเหตุผล
อ่านี่คือเหตุผลเพราะนั้นไอ้คุณสมบัติชั่วสามประการเนี่ยมันก็เลยดึงดูดผู้หญิงได้ นะฮะแต่พี่ไม่แนะนำให้เป็นคนชั่ว
อืม
โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่านะฮะ
อืม อืมใช่คือพี่
เราไม่ได้แนะนำให้คนชั่วนะ
<laughs> พี่เคยบอกว่าถ้าถ้าเป็นไอ้สามอันเนี้ยมากเกินไปอ่ะมันก็จะเกิดความดราม่าซึ่งมันก็จะเกิดไม่มีความสุขและความสัมพันธ์ก็มักจะไม่ยาวด้วยใช่ไหมนี่คือข้อเสียของมัน
เออ อืม อ่ะ ใช่ถูกต้องนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนั้นก็คือ
อืม งั้นกลางๆดีกว่าแล้วคลองรักไปนานๆคนสวยๆที่ ที่อ่ะแล้วดีด้วย
อืม
อืม
มันก็จะเป็นอย่างนั้น
ครับผม
นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราไม่ได้แนะนำให้ใครที่จะต้องไปทำชั่วนะฮะ หรือว่าออกไปเห็นแก่ตัวนะฮะ
<chuckles> <chuckles> ฉันผมจะต้องเป็นไซโคแพท <chuckles>
ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าสโลแกนของเราคืออะไรครับ
จงเป็น คนที่ดี
ผู้ชายที่ดี
แต่อย่าแต่ว่าอย่าเป็น nice guy
ใช่เราสอนให้
มันจบแล้วเหรอ <chuckles> จบแล้วเหรอ
ยังยังยัง
อ๋อยังนะยังนะ
เราเป็นเราสอนให้เป็นคนดีแต่ไม่เป็น nice guy แค่นั้นเอง nice guy คือคนที่ needy และยอมให้ผู้หญิงเอาเปรียบ เพราะนั้นผู้หญิงเขาไม่สามารถจับคู่กับ
อืม
nice guy ได้เพราะว่าถ้าเขาจับคู่กับ nice guy โอกาสไม่รอดจะสูงนะฮะเพราะว่า nice guy ถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา
ถูก
นะนั่นก็คือข้อไหนวะข้อสี่ใช่ไหม
ก็สี่ก็สี่
ข้อสี่หรือข้อสาม ข้อสามเนาะ
สามเหรอ
อืม
อ่ะ อ่ะสี่
อ่ะต่อไปข้อสี่นะครับ ข้อสามหรือข้อสี่ช่างมันเถอะ
สี่ สี่แล้วสี่แล้ว
อ่ะข้อสี่นะฮะ ข้อสี่อย่างที่พี่บอกว่า ทยอยให้ validation
อืม
อ่าเราต้องค่อยๆทยอยให้ validation เพราะว่าสิ่งที่พี่เคยบอกคือถ้าเราให้ validation เขาเร็ว บ่อย เยอะ สามสิ่งเลยนะทั้งเร็วทั้งบ่อยทั้งเยอะเนี่ย
โอ้โฮ อืม
validation ของเราก็จะไม่มีค่าผู้หญิงจะเห็นว่าเราเป็นคนคุณค่าต่ำเพราะคนที่มัน
อืม
เอส เอ็ม วี สูงมันไม่ทำแบบนั้นครับ
ครับ
มันไม่ดึงดูดด้วยการเอาใจผู้หญิงครับ
อืม
คนเอส เอ็ม วี สูงมันมันไม่จำเป็นต้องเอาใจผู้หญิง มันแค่ยืนหยัดในความเชื่อของตัวมันเอง แสดงให้เห็นว่ากูมีสถานะสูงแสดงให้เห็นว่ากูมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแสดงให้เห็นว่ากูมี pre-selection มีอ่า social connection เอส เอ็ม วี ทั้งแปดข้อนะ ถ้าแสดงให้ผู้หญิงเห็นได้มันไม่ต้องจำเป็นต้องเอาใจไม่ต้องเห็นไม่จำเป็นต้องให้
อืม
validation ผู้หญิง
รู้สึก colorful เลย
เย้ โอ้ยเย่
มีทีละข้อ พึ่ง
โอ้ยเย่
กูเหมือนหุ่นยนต์เลย <laughs> ฮึกเหิมเลย
ฮึกเหิม ฮึกเหิมฮึกเหิม อยากออกไปวิ่งสักห้าสิบกิโลเมตร
<laughs> โอ้ย ได้
อ่ะนั่นแหละเพราะงั้นข้อสี่ก็คือทยอยนะค่อยๆทยอยให้ validation หมายความว่าถ้าผู้หญิงทำดีกับเรา
อืม
เราก็ทำดีกับเขาได้ถูกไหม
เข้าใจ
เอ่อเหมือนเหมือนกับที่พี่บอกไปใน อี พี ก่อนว่าสมมติผู้หญิงทำดีกับเราห้าครั้ง
อืม
เราก็ทำดีกับเขาให้ได้ สองสาม ครั้งอะไรเงี้ยห้าสองอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า
ห้าสองนะครับแต่ถ้าห้าศูนย์นี่ก็คือลิเวอร์พูลกับแมนยู
โอ้โหตามมาขยี้กันในนี้ เดี๋ยวแฟนแมนยูก็มาแบบ
ไม่แต่แมตช์ล่าสุดลิเวอร์พูลแพ้ไปแล้ว
แพ้ไปแล้วใช่ไหม
แพ้เวสต์แฮม
อ้าว
อืม
เกม pressing สู้ไม่ได้
ไม่รู้ไม่ได้ดูแต่ดูผลก็แพ้ช่างมันเถอะ
เออ ช่างมันเถอะไปไปนัดต่อไปใช่ไหม
ช่างมันเถอะ ใครใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะเราก็ไม่ได้รวยขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ช่างมันใครจะเป็นแชมป์
กลับมาโฟกัส เอส เอ็ม วี ตัวเองดีกว่า
กลับมาโฟกัส เอส เอ็ม วี
<laughs>
อ่ะต่อไปข้อห้าอย่างที่พี่บอกข้อห้านะครับจิตวิทยาการจีบผู้หญิงสวยเนี่ยข้อห้าคือเรามุเอ่อเราพยายามจะทำให้ผู้หญิง respect เราก่อน ไม่ได้พยายามทำผู้หญิงรักเรา
อืม อ่าอ่า
อ่าจำได้ไหม
จำได้
เพราะว่าการที่จะให้ผู้หญิง respect เราได้เนี่ยเราจะต้องเหนือกว่าเขาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
อืม
เช่นเราอาจจะหน้าตาดีกว่าเขา
สูงกว่า
สูงกว่าเขามีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าเขารวยกว่าเขาสถานะสูงกว่าเขา
อืม เก่ง
หรือเก่งกว่าเขาหรือมี social connection ดีกว่าเขาหรือเราสามารถปกป้องเขาได้คือพูดง่ายๆคุณเหนือกว่าเขาทางใดทางหนึ่งเขาจะ respect คุณ
อื
นะแต่ถ้าคุณทำตัวเจียมเจียมไปขอความรักจากเขาเขา
ม
respect คุณไม่ได้นะฮะ เหมือนขอทานอะเรา respect ขอทานไหม เราเราไม่
อืม
respect ขอทานถูกไหมเพราะเรารู้ว่าเอ้ยเขา เขาเขา เขาอยู่โซเชียลที่มันต่ำกว่าเราเยอะเขา respect ไม่ได้
อืม
เพราะนั้นการที่คุณเป็น nice guy needy ไปขอความรักจากผู้หญิงขอ validation จากผู้หญิงเนี่ย มันไม่ทำให้ผู้หญิง respect เรา แล้วนั่นหมายความว่าผู้หญิงจะรักเราไม่ได้มันมาพร้อมกันนะไอ้
อืม
respect กับความรักเนี่ย respect มาก่อนแป๊บหนึ่งแล้วความรักถึงจะตามมา
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าเป้าหมายของคุณไม่ใช่การทำให้ผู้หญิงชอบ
เข้าใจเลย
ไม่ใช่การปล่อยมุก
อืม
มุกจีบสาว โอ้อะไรนะ
<chuckles>
เธอ
อืม
ช่วยหันหน้ามาได้ไหม
ทำไมล่ะ
เราไม่อยากรักเธอข้างเดียว
เออ <laughs>
แล้วก็แล้วก็ตบมือกันใหญ่ โอ้ยมุกนี้เด็ด มุกนี้เด็ด
เออ
อย่าไปมุ่งเป้าให้ผู้หญิงขำเพื่อมาชอบเราไม่ใช่ทำให้ผู้หญิง respect เราเดี๋ยวความชอบความรักมันจะมาเอง
อืม
โอเคไหมแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามี เอส เอ็ม วี สูงไหม
มันจะยั่งยืนกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เสี่ยวทั้งวันทั้งคืนเลย
ใช่ครับ
<chuckles>
ก็นั่นแหละครับเราก็มาสรุปกันนะครับ ก็คือการที่เรามีเรื่องของเกมเนี่ยนะครับในการจิตวิทยาการจีบผู้หญิงสูงเนี่ยก็คือข้อหนึ่งก็คือไม่กังวลกับความคิดเห็นภายนอก
อา
ไม่ถูกผลกระทบจากภายนอกมากนักนะครับ ข้อสองคือเราชิล
อืม
ชิลในความสัมพันธ์ไม่เร่งรีบให้ความสัมพันธ์เกิดขึ้น ข้อสามคือทำเหมือนเธอเป็นคนธรรมดา
ครับ
แล้วก็อาจจะทำเหมือนว่าเธอเป็นขยะ <laughs> ในกรณีของ Dark Triad Trait
อ๋อ
คุณสมบัติชั่วสามประการ
อืม
แต่ก็ไม่แนะนำนะฮะ
<chuckles>
แล้วข้อข้อสี่ก็คืออ่าอะไรนะทยอยให้ validation ถูกไหม
อืม
ข้อสี่คือทยอยให้ validation ข้อห้าก็คือเราต้องทำให้ผู้หญิง respect ก่อนถึงจะผู้หญิงเขาถึงจะรักเราได้
อา
นั่นคือจิตวิทยาการจีบผู้หญิงสวยนะครับ ผู้หญิงธรรมดาเราไม่ได้พูดถึงผู้หญิงธรรมดานะ
ครับ
episode นี้ผู้หญิงธรรมดาก็เราก็จีบด้วยการเป็น nice guy ได้นิดหน่อยนะฮะ
อืม
ยิ่งเธอสวยน้อยเท่าไหร่เราก็เป็น nice guy ได้เยอะขึ้น
อา
นะแต่ว่าการเป็น nice guy เราแนะนำไหมฮะ
ไม่แนะนำครับ
ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณควรจะทำตัวเป็นดอนฮวนนะครับ อยู่ตลอดเวลานะฮะ
ครับ
และดอนฮวนเนี่ยมันก็จะมามาจากไลฟ์สไตล์นะครับ ไม่ใช่ทำกันวันใดวันหนึ่งก็มันจะเป็นเลย
ใช่ ใช่ หรือไม่ว่า ไม่ได้มาจากแบบ เออเทคนิคนี้ฉันมี
อืม
disqualify ข้อหนึ่งใช้เลย
ใช
มาอันนั้นมันเป็นแค่เปลือก
่
สุดท้ายเราก็ต้องมาพัฒนา เอส เอ็ม วี เรา
อืม
อืม
ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่เราสรุปกันนะฮะใน อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ส่วนที่ใครยังไม่ได้ลงใน Open Chat นะครับลงนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับ ลงเลยนะครับ เราจัดเต็มจัดหนักกว่านี้เยอะนะครับ
ใช่
ใน Open Chat นะครับ เดี๋ยวพี่กับภูก็จะเข้าไปตอบด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนวันนี้นะครับ เราสองคนไปก่อนนะครับ
ครับ
จงเป็นผู้ชายที่ดีนะครับ แต่ว่าอย่าเป็น
Nice guy guy guy
อย่าเป็น nice guy นะครับ เพราะว่า nice guy เนี่ยมันเอาไปแล้วครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ